LadyBanna
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้นะคะพี่แรมก็จะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะสำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะที่ชื่นชอบการปลูกบอนสีปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะพืชผักสวนครัวค่ะสำหรับมือใหม่ที่จะปลูกบอนสีนะคะแต่ว่าไม่รู้จะปลูกยังไงจะทำยังไงให้บอนสีของเราสวยเร็วงามเร็วหรือว่าหลายๆท่านนะคะที่ปลูกบอนสีแล้วบอนสีของหลายๆท่านเนี่ยอาจจะใบเหลืองไม่โตเร็วก้านใบไม่อวบพืชไม่แข็งแรงนะคะวันนี้เรามีวิธีแก้ไขปัญหาพืชใบเหลืองค่ะแถมยังเร่งการแตกฝอยของรากฝอยนะคะทำให้รากแข็งแรงค่ะด้วยสิ่งนี้ค่ะเพียงแค่สองผลนะคะบอนสีงามจับใจแดงจนแสบตาเลยค่ะติดตามชมได้เลยค่ะวัสดุของเราในวันนี้นะคะนี่ค่ะพระเอกของเรื่องค่ะนี่ก็คือตะลิงปิงค่ะเพียงแค่สองผลค่ะเราก็นำตะลิงปิงนี้นะคะมาผสมกับน้ำเปล่าค่ะหรือว่าจะเป็นน้ำซาวข้าวก็ได้นะคะเพราะว่าในตะลิงปิงเนี่ยเขาจะมีความเปรี้ยวค่ะความเปรี้ยวนี้นะคะก็จะเป็นกรดนะคะทำให้บอนสีของเราโตเร็วใบสวยเร็วกัดสีได้เร็วค่ะอันที่สองนะคะก็จะเป็นนมจืดค่ะในนมจืดนี้นะคะจะดีมากๆกับพืชค่ะเราสามารถนำไปใช้กับพืชผักสวนครัวได้ทุกชนิดค่ะทั้งยังบำรุงพืชผักของเราให้โตเร็วค่ะต่อมาค่ะก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะอันนี้จะทำให้บอนสีของเรานะคะมีสีที่สวยกัดสีได้สวยค่ะอันต่อมาค่ะก็จะเป็นผงชูรสค่ะผงชูรสนี้นะคะก็จะดีกับพืชมากๆค่ะจะทำให้พืชของเรานะคะแตกกอไวค่ะพุ่มใหญ่ใบสวยใบโตค่ะวิธีทำค่ะไม่ยากเลยค่ะเราก็จะนำตะลิงปิงค่ะมาหั่นหั่นซอยๆนะคะเป็นชิ้นเล็กๆค่ะแล้วเราก็จะนำตะลิงปิงนี้นะคะไปผสมกับน้ำค่ะแล้วก็ทำการขยี้ขยี้นะคะให้น้ำตะลิงปิงออกมาจากผลของตะลิงปิงค่ะเราจะนำน้ำเปรี้ยวๆนี้นะคะไปรดพืชรดผักของเราค่ะขั้นตอนต่อมาค่ะเราก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนี้นะคะเราก็จะใส่สองฝาค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนี้นะคะคุณภาพของเขาต่อพืชผักผลไม้ของเรานะคะจะทำให้พืชผักผลไม้ของเรานะคะมีต้นที่โตเร็วค่ะแล้วก็มีการแตกรากฝอยได้เร็วค่ะเมื่อเรานำมาผสมกับผงชูรสและก็นมจืดนะคะจะทำให้ต้นไม้ของเรานี่โตเร็วค่ะแถมยังป้องกันอาการของพืชใบเหลืองได้เป็นอย่างดีค่ะนมจืดนะคะเราจะใส่ลงไปประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนค่ะ อัตราส่วนนะคะ เราก็จะใส่น้ำปริมาณที่ สิบ ลิตรค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะเติมผงชูรสลงไปค่ะ หนึ่งช้อน พูนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้ว เราก็นำไปรดพืชผักของเราได้ค่ะ สูตรนี้สามารถใช้ได้ทั้งกับพืชผักสวนครัว ไม้ดอกไม้ประดับค่ะ โดยเฉพาะบอนสีนะคะเพื่อนๆ ถ้าอยากให้สีแดงเข้มแบบนี้นะคะ แบบของพี่แรมนี้นะคะ เพื่อนๆก็ทดลองใช้สูตรนี้กันดูนะคะ สูตรนี้สามารถใช้ได้ทุกสัปดาห์ค่ะ สัปดาห์หนึ่งนะคะ เราก็นำสูตรนี้มาใช้สัปดาห์ละครั้งค่ะ ก็คือราดรดลงไปในบอนสีนะคะ ห่างกัน เจ็ด วันค่ะ เจ็ด วันเราใช้ครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้ไม่ยากค่ะ ลองทำแล้วก็นำไปใช้กันดูนะคะ ได้ผลยังไง ก็มาบอกในคอมเมนต์ด้วยนะคะ ถ้าไม่มีตะลิงปิง เราก็ใช้มะนาวแทนได้ค่ะ มะนาวที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นมะนาวครึ่งซีกค่ะ แล้วก็เรายังใช้มะขามเปียกได้ค่ะ มะขามเปียกที่ใช้นะคะ เราก็ใช้เพียงแค่หนึ่งผลก็พอค่ะ สีของเขานะคะ ก็จะแดงเข้มสดใสแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่แรมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบ ถ้าเห็นมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ และกด subscribe เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของพี่แรมกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ